ราคาถูกๆเครื่องน้อยราคาถูกๆเอาเลยแล้วเด้อเลยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ้ามาหากินบ่เนี่ย อ่าพี่น้องโดนัท
สิบบาทเท่านั้นส่งเสื้อถูกโตหกสิบบาท
กินเยอะ
หรือว่าสิบแปดพันกีบเท่านั้น
กินเยอะ
ราคาถูกๆเครื่องน้อยราคาถูกๆเอาเลยแล้วเด้อเลยแล้ว
ขายแนวใดเนาะ ก้อนห้าพัน
ส่งเสื้อถูกโต
มึงหาสิเอาก้อนหยัง
เท่านั้นส่งเสื้อถูกโตหกสิบ
เอาแบบใด
หรือว่าสิบแปด
ก้อนห้าพัน
เครื่องเด็กน้อยราคาถูกๆ
ก้อนละสามบาทพี่น้องเอ้ย
เอาเลยแล้วเด้อเลยแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งเสื้อ
เอาได้ไหมลูก
หกสิบบาทเท่านั้นส่งเสื้อถูกโตหกสิบบาทเท่านั้น
สบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อ
กีบเท่านั้นเครื่องเด็กน้อย
เอาละ
ถูกๆเครื่องเด็กน้อยราคา
เอาแบบใดเอาใส่ไงเอานี่บ่
เอาเลยแล้วเด้อเลย
คือบ่เอาแบบใส่นี่
ส่งเสื้อถูกโตหกสิบบาทเท่านั้นส่งเสื้อ
อันนั้นใส่หมูยองได้
หรือว่า
เอาบ่
สิบแปดพันกีบเท่านั้นเครื่องเด็กน้อยราคาถูกเครื่องเด็กน้อยราคา
เจ้ย เอาแบบใด เอาคือกัน
เอาเลยแล้วเด้อเลยแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งเสื้อถูกโตหกสิบบาทเท่านั้นส่งเสื้อถูกโตหกสิบบาท
เดี๋ยวออกมาจะก่อนถ้ากลับมาฮอด
เท่านั้นเครื่องเด็กน้อยราคาถูกๆเครื่องเด็กน้อยราคาถูกๆสิบบาทเท่านั้นหรือว่า
พากันกินโดนัทพี่น้องเอ้ย
เท่านั้นเครื่องเด็กน้อยราคา
อ่าถ้าเครื่อง เลาะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
พี่น้องเด้อ
พาลูกหลานมาเลาะ พาพี่น้องพี่น้อง มือสุดท้ายมือ บุญบุญน่ะมีสามมื้อมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเมื่อวานนี่ก็มา มื้อนี้ก็มาพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย คนก็ยังหลายคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าหลานโทรศัพท์พี่น้อง โอ้ พี่ไม่ถูกมึงในรถลูกรถเด้อ พาลูกพาหลานมามาเที่ยวพี่น้อง เอาอย่างก่อน พาลูกพาหลานมาเที่ยวตอนนี้เพิ่นชุบเพิ่นยังกินโดนัทอยู่ ผู้ละซื้อผู้โดนัทผู้ละอัน พากันกินโดนัทพี่น้องเท่านั้น สองไอ้น้อง อันต้าเราบริเมมยังอันแนมแต่อันนี้ได้นี่นี่นะ พ่อบ่มีหัดคน ว่านี่มีคนขึ้นแน่ อ่ะ ตาเราบ่ได้เบิ่งหยังเบิ่งอันสไลเดอร์ พากันกินโดนัทสองไอ้น้องเท่านั้นนะ อุ้ยอากาศร้อนหอนพี่น้องเอ้ย
บูชาอยู่เทิงปราสาทเทิงหีน เออก็แล้วแต่จิตใจใจศรัทธา
ทางนี้ ทางนี้ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย เห็นดิ
เอ่อขาไว้
ภาษาเดือนที่เฮาก็มา
บ่ให้อายขา
ภาษาเดือนที่คือเก่าพี่น้อง
ก็บ่ให้งามเพิ่นว่าแล้วแต่จิตใจใจศรัทธา
โอ้ อ้าเปิดเอาลิงมาโชว์พี่น้องนั่นนะ ลิงก็อยู่พี่บ่ค่อยมี โอ้ พวกนายเห็นให้เลยเฮ้ย พวกนายเห็นให้เลย คนหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มือสุดท้ายกับคนหลายอยู่ กับบลาซัมเมื่อวานนี้ อันนี้อยู่ปักช่องบ่ได้ หายหิ ของในเราเห็นนะ ฮะงามได้เนี่ย เอาบ่ กินตัวนี้มันเบิดซะก่อน ง่ายเบิดเลย แล้วกุ้งไก่ละปะ ฮะ ให้พ่อไป เอ้ยยังบ่เบิดมั้ง กินบ่เบิดซ้ำอิ่ม เอายัง มาหาสิเอาบ่ ฮะ อันอันอันเท่าไหร่ ห้าพัน อยากได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยเด้เด้เด้
สีเขียว
เอาสีเขียว เพิ่นว่าสีเขียวเพิ่นว่า เอาลูก มาหาสิเอาหยังเอาสีใดลูก นี่เอาลูกจ้ะ สีเขียวคือกัน คอยบ่มีเงินเอา จ้ะ ฮะ บ่ อันนี้ผู้อ้าย อันนั้นน้อง บ่แม่นแฝด เขาเจ้าถามว่าแฝดบ่ว่าซั่น เขาเจอกับทางกิจเป็นแฝดบ่ว่าซั่น บ่แม่นแฝดลูกคนละพ่อละแม่ ซื้อน้ำแข็งปั่นพี่น้องนะ มันกำลังปั่น สองถ้วย ถ้วยละห้าพันพี่น้องเอ้ย ห้าพันกะ สิบกว่าบาท สิบบาทสามบาทดีเลยพี่น้องเอ้ย ได้เลยพี่น้อง
ไปถ้ำก็ไปได้ บ่มีไผสิมันแจกมันจับแยกบ่ได้บ่คือไม้ดอกมากา
โอเค
คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเอาคุมกูพอกิน คันบ่อยากกินข้าวก็ปลูกใส่สถานที่คันบ่อยากมีศีลก็หาพ่อมีแม่ คันบ่อยากแม่เข้าวัดฟังธรรม บ่อยากเป็นกรรมจะด่าลูกด่าผัว
เดี๋ยวกินเนี่ยซอยน้องพี่น้อง
คันผู้ใดอยากหัวให้นั่งดูลาลา คันบ่อยากกินปลาจะวานแหกินมองคันบ่อยากมีโชคจะมาโบ
ฮะ เล่นมาก็ล็อกเสีย
นี่แหละเพิ่นว่าชีวิตคนดัง
มาปราสาทเฮือนหีนเลยพี่น้องเอ้ย ปราสาทเฮือนหีนพี่น้อง เมืองดอกจำปาพี่น้อง แล้วก็มาหล่ออีกแล้วพี่น้อง ดอกจำปากำลังงามพี่น้อง ฟ้า ลงแม่น้ำโขงอีกแล้วพี่น้อง ผู้สาว สาวน้อย แม่น้ำโขง ตรงข้ามกับบ้านอำเภอสนมานพี่น้องเอ้ย อำเภอสนมาน จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องเอ้ย โอ้ แคมของ ทางนี้ก็เป็นแบบว่า อนุรักษ์ ปราสาทเฮือนหินพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง สองข้างมีเบิ ข้างนั้นก็มี มาหอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ยังแน่ โอ้น้ำส้มน้ำหวานเพิ่นข้าวหลามสมบ่ได้ยัง
อืม
อันนี้เป็นโดนัทเป็นอันนั้น ขนม ก็
อืม
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดนี่เอาอันนี้ ไปล้างมือ อันนี้นานแปดสิบบาทเพื่อได้โลหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยโลละแปดสิบบาทเศร้าพัน อันนี้ก้อนละ ก้อนละ เศร้าบาท อันนี้สี่สิบบาทพี่น้องข้าวหลามนี่ อันนี้สันมักปุ้งได้ อันนี้ก็เศร้าบาท เขาเจ้าเอิ้นไซไหมบอกหรืออีหยังซับอะไรก็ยังบ่ฮู้ อันนี้สันมักปุ้งได้ ก็หาพันเลยไหมพี่น้อง อันนี้ก็ขวดละหาพัน
หาพันก็จะไปซื้อต่างหากมันก็
แพง
อันนี้ก็หาพันอันนี้ก็หาพันหาพันแล้วสิบห้าพัน
สิบห้าพันเนาะ โอ้ โห เจ้าก็บอกถุงมือ
เบื่อเลย
ปาด ไปจนเมื่อยพี่น้อง มาหอดเทือน อิหยังใส่
โอ้ยใส่
อากุ้ยใส่
หมูยอง
ข้าเจ้าตัวบ่ ใส่
เอานมมาลาด
คิดเอานม
มาเด้อ
เด้อ เอา <laughs> แสบอยู่ พอกินอยู่ เสือเพิ่น เสือเป็นเป็นแบบว่าเป็นอันสีอัน สีอันน่ะเบิดพี่น้อง
สีแดง
มันเป็นการเป็นการ สีแดงเบิดห้องดีแดง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ซับอะไรก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้ออยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย ผู้สาวเจอเพิ่นหากันมา คือบัตรเติมเงิน คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยสบายดี <laughs> ยกขึ้นมา
อยากนำ